ความเดิมจากตอนที่แล้ว
My little pussy, my little pussy.
เปิดมากับวันที่ สิบแปด เอางงมาโผล่วันที่ สิบแปด ได้ยังไง ก่อนที่จะไปฟังเหตุผลว่าทำไมผมถึงมาโผล่วันที่ สิบแปด ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมมาโผล่วันที่ สิบแปด ก็คือ คลิปมันหายครับ <laughs> ซึ่งไอ้สองวันที่ผ่านมาเนี่ย ผมเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นก็คือผมไป craft โต๊ะ enchant มา และหลังจากนั้น creeper มันระเบิดเลยทำให้หนังสือผมหายไปล่ะครับผม ผมเลยจะต้องไปหาหนังสือเพื่อจะมา up level ให้กับโต๊ะ enchant ให้ถึงเลเวลสามสิบ พอผมจะทำฟาร์มอ้อยไปอ้อยมาเนี่ย มันก็มืดแล้วล่ะครับผม ผมก็เลยจะทำการที่จะเข้านอนเลยล่ะครับเออต้อนรับเข้าสู่วันที่ สิบเก้า ครับทุกคน ตื่นมาวันที่ สิบเก้า ผมก็ยังหมกมุ่นกับการที่จะหาหนังสืออยู่ดีแหละครับผม ก็ถือว่าข้ามๆไปเถอะนะครับ วันที่ สิบเก้า เนี่ยมันก็ต้องมาหาหนังสือนะ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการที่จะเข้านอนเพราะว่าวันนี้แทบไม่มีอะไรนอกจากไปปล้นของหมู่บ้านและหาสมุดนะครับผมต้อนรับเข้าสู่วันที่ ยี่สิบ ตื่นเช้ามาผมได้ทำการ craft พลั่วเหล็กเพื่อจะทำการขุดดินแล้วครับผม ซึ่งผมจะไปทำอะไรก็รอดูกันครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำก็คือ เอ่อทำเอ่อปลูกต้นซากุระเออนั่นแหละครับ พอทำเสร็จผมก็เลยเข้านอนครับ ต้อนรับเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พอตื่นมาผมก็ได้ทำการลงไปลงเหมืองแล้วครับผมก็มันก็ลงเหมืองอีกแล้วนะ ไม่รู้จะลงเหมืองอะไรนักหนาเออตายด้วย เออลืมบอกไปนะครับผมได้ทำการ enchant diamond pickaxe มาแล้วนะครับ โอเคก็มี silk touch นะ ผมก็เจอเพชรผมก็เลยขุดอู้ผมเจอเพชร ซึ่งคราวนี้นะครับผมเจอแจ็คพอตเพชรขนาดใหญ่เลย เพราะผมได้เพชรมาถึง สิบสี่ ก้อนกันเลยทีเดียวแหละครับผม หลังจากนั้นผมได้เจอ spawn skeleton ครับแล้วก็ใส่เดี่ยวกับพวกมันสักพักหนึ่ง แต่สุดท้ายโล่คู่ใจของผมก็ต้านทานความหนักหน่วงของการโจมตีจากสงครามไม่ไหวครับก็มันก็เลยแตกไปนะ หลังจากนั้นผมก็ตายครับเพราะผมสู้ไม่ไหวเพราะผมไม่มีเพื่อนคู่ใจอย่างโล่ หลังจากที่ผมตายจากเหมืองมาผมก็ได้เจอกับต้นซากุระโตแหมภูมิใจจริงๆว่ะ หลังจากนั้นผมได้ทำการใช้เพชรหกเม็ดที่อยู่ในกล่องเก็บของผมมาครับเป็น pickaxe เพชรอีกอันหนึ่งนะครับเพราะผมจะหา enchant fortune ใส่มันนะครับผม หลังจากนั้นก็มาลงเหมืองต่อแล้วก็ตายอะไรวะเนี่ย ซึ่งตายปุ๊บก็นอนปั๊บต้อนรับเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสอง ครับ วันที่ ยี่สิบสอง ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่ทำการล้าง enchant แล้วก็ enchant ใหม่แล้วก็ไปทำฟาร์มอ้อยแค่นั้นแหละ แล้วก็ไปฟาร์มต้นกล้าซากุระสักหน่อยแล้วก็เข้านอนครับต้อนรับเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสาม ตื่นเช้ามาผมได้ทำการเอาเหล็กในกล่องไปครับเป็นชุดเกราะเหล็กทั้งตัวแล้วครับโล่สำรองไว้เพราะว่าโล่มันแตกบ่อยมาก แล้วก็ไปลงเหมืองต่อได้เพชรมาสองอัน แล้วก็เจอ biome deep dark ผมก็ได้ทำการใช้ที่ขุด silk touch ไปขุด biome มันมานิดหนึ่งอะนะแล้วก็ฟาร์มเวลในนั้น พอตายเพราะ Enderman ก็เลยทำการเข้านอนครับต้อนรับเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสี่ ตื่นมาก็ทำการตัดใบซากุระและทำการฟาร์มซากุระนิดนึงเพราะผมจะทำโปรเจกต์ใหญ่นั่นเองแหละครับ จะเป็นโปรเจกต์อะไรก็รอดูกันเลยครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนที่รอดู พอทำฟาร์มเสร็จผมก็เลยทำการมาเติมต่อหลังคาบ้านต่อครับ ชืบนี่เสร็จแล้ว หลังจากนั้นผมก็ได้เอาดินที่เหลือมาสร้างเป็นฟาร์มผักแล้วครับผม ซึ่งฟาร์มที่ผมจะทำก็คือฟาร์ม potato ครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ทำทำไมก็ทำไปเถอะนะ พอ potato หมดก็เข้าไปนอนครับ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบห้า ตื่นมาผมก็ได้ทำการใช้ bone meal ทำให้มันฝรั่งโต พอทำฟาร์มมันฝรั่งเสร็จผมจะทำการสร้างทางเดินไปประตูนรกครับ เอ้ยผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมว่ามันแปลกๆอ่ะ พอคิดว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมันไม่แปลกผมก็ได้ทำการเข้านอนครับ พอตื่นเช้ามาผมก็ได้ไปแก้ประตูนรกที่ผมทำผิด โอเคเสร็จแล้วแปะโอเค พร้อมเดินทางไปนรกแต่ผมยังไม่ ผมก็เลยแวะไปทำฟาร์ม potato สักหน่อย แล้วผมก็ได้ทำการไปหยิบไม้เพื่อมาสร้างขอบมันเพราะว่าเวลาผมเก็บมันฝรั่งแล้วมันฝรั่งมันชอบตกลงน้ำอะนะ แล้วผมก็ได้เตรียมตัวไปนรกแล้วก็พร้อมเดินทางแล้ว ไปกันเลย อือหือ แล้วดู biome ที่มันให้ผมเกิด โอ้ยหัวจะปวด หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางมาไกลๆแล้วครับผม แล้วผมก็โดน piglin ตบ โอ้ยตาย สโลแกนครับ ตายปุ๊บนอนปั๊บ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เสียงเป็นโคตรแปลกเลยว่ะ ซึ่งผมก็ขออธิบายไว้เลยว่านะ ไอ้นรกที่ผมไปเจอ biome เนี่ย มันนรกของแท้แท้เลย คือแบบแต่คือกว่าผมจะออกจาก biome นี้ได้คือแบบ มีทั้ง ghast มีทั้ง magma cube ดีไม่ดีนะ คุณรู้ไหมว่า ผมเกิดมาโดน magma cube ตบเลยอะนี่เดินทางออกมาสี่ร้อยกว่าบล็อกกูยังเจอมึงอีกเหรอเนี่ยโอ้ยอืม เออ กูยอมก็ได้อย่างเงี้ยกำลังขุดบล็อกหาบล็อกต่อก็โดนลาวา โอ้โห ดวงมันสวยจริงๆว่ะ ดวงดีในโอเวอร์แต่ในนรกมันไม่ดวงดีอะ มันติดลบเลยอะหลังจากที่ผมตายเพราะไฟบวกกับความท้อผมก็ได้ทำการนอน ตอนรับเข้าสู่วันที่ สิบแปด โอ้มันโคตรเหนื่อยเลยว่ะ ซึ่งผมจะขอข้ามไปเลยนะครับในเหตุการณ์ในนรกแหละเพราะว่ามันนรกแตกของจริงคือแบบมันมีแต่อะไรที่ผมซวยๆมากเลย ก็ผมขอ skip วันด้วยนะครับผม เพราะว่าแต่ละวันนี้มันงอมจริงๆนะที่อยู่ในนรกเนี่ย ทั้ง trade ของให้กับ piglin โอ้ตัดไม่ทีตอนที่ผมเจอ Nether Fortress หลังจาก ที พี มามั่วๆนะ ผมขอ ที พี จริงๆ ถ้าเกิดผมไม่ ที พี นี่คือแบบหาไม่เจอเลยนะสำหรับเล่นคนเล่นมือถือนี่มันยากมากๆเลยนะ Minecraft เนี่ย หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเก็บ Nether Wart หลังจากผมไปตะลุย Nether Fortress มาผมได้แท่ง blaze มาแค่แท่งเดียว แล้วก็ Nether Wart อีกหนึ่ง stack กับอีกห้าสิบเก้าอันนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ไป enchant ดาบ enchant ที่ผมได้ก็คือติดไฟสองครับผม หลังจากผมได้ไปตะลุย Nether Fortress เสร็จก็ของก็ได้มาประมาณนี้ครับ เฮ้อมันนานมากเลยนะ แต่ผมจำเป็นที่จะต้องตัดออกเพราะว่ามันงอมมากเลยนะครับผม หลังจากนั้นผมได้ทำการเตรียมตัวไปสู้กับ Ender Dragon แล้วผมก็เข้านอน ตอนรับเข้าสู่วันที่ สามสิบสอง เอาล่ะทุกคน ซึ่งก็ผมมาวันที่ ห้าสิบ นะครับ ก็ผมจะเล่าสถานการณ์ทุกอย่างให้ฟังนะ ก็คือตอนที่ผมไปอัดตอนที่ผมไป Stronghold แล้วก็ไปสู้กับมังกรเนี่ย ซึ่งผมอัดไว้ละ ก็มันมีความยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบกว่านาทีเนี่ย ซึ่งพอผมกดบันทึกปุ๊บใช่ไหม มันหายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับทุกคน คือตอนนั้นผมตกใจมาก คือแบบจู่ๆมันหายไปเลยครับทุกคน ซึ่งก็ก็นี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมสร้างนะ ก็เป็นซากุระนะ เดี๋ยวผมจะมาพาทัวร์กันนะครับ ก็นี่ก็เป็นไข่มังกรนะ ส่วนนี่ก็เป็นชิงช้านะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นม้านั่งนะครับผม แต่มันดูเหมือนโซฟาไปหน่อย ไม่หน่อยอะโคตรมากเลย นี่ผมจะพาทัวร์มีบันไดนี่มีห้องลับนะครับ เปิด trapdoor มานะครับ ก็นี่อ่าประตูไปนะครับ ก็ อ่าอันนี้ แล้วก็ตรงมีตรงนี้ก็ขึ้นบันไดเปิด trapdoor ไปนะครับ โอเคโดดขึ้นมาก็จะมีประตูอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชมวิวของเรานั่นเองครับโอ้ยปิดประตูทำไมเนี่ยอ่านี่นี่คือที่ชมวิวของเรานะครับ ก็เอาไว้ดูตอนพระอาทิตย์ตกนะ ก็เป็นอันบ๊ายบายครับ อุ้ยวันที่ห้าสิบเอ็ดแล้ว เอาละครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับผมโอ้โหปิดคลิปซะก็แบบอย่างก็ปิดร้อยวันเนี่ย ก็ขอบคุณที่ดูกันจนมาจบนะครับผมผมตั้งใจทำมากเลยนะ ก็อัดไอ้ร้อยวันเนี่ยเกือบแปดชั่วโมงเลยนะ ก็บ๊ายบายครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.